สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาออกแบบนะครับ ใบเกลี่ยดินนะครับ ซึ่งจะหลังจากที่เราทำระบบเครื่องสูบน้ำแล้วเราจะปลูกผักนะครับ ต้องมีใบเกลี่ยดิน เรามาเริ่มกันเลยครับ ใบเกลี่ยดินเราเริ่มจากนี่ครับ Simple นะครับ ใช้นี่ครับ SketchUp Pro นะครับ SketchUp Pro เวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็มาก็เป็นอ่านี่ครับ หน้าจอนี้นะครับ นี่ ผู้หญิงคนนี้เราเราก็ลบทิ้งนะครับจิ๊ดนี่นะครับ แล้วก็กดเอ่อ Shift T นะครับ เพื่อไปดูที่ Top View นะครับ เราก็จะมาเริ่มออกแบบกันครับ ผมกด R นะครับ แล้วก็มาชี้ที่ Origin แล้วก็ลากไปนะครับ อ่าลากไปที่นะครับ อ่า ประมาณอ่า หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็ สองจุดห้า นิ้วนะครับ อ่า ทำไมขนาดเล็กจัง ทำไมสิ นะครับ หนึ่งจุดห้า อ่า สองจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ปั๊บ นี่นะครับ อ่า เป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ เราก็จะได้นะ แผ่นเหล็กมาแผ่นหนึ่งขนาดเท่านี้นะครับ แต่เรา เอ่อ ยัง เรียกว่าต้องทำเพิ่ม ต่อจากนี้นิดนึงนะครับ ก็คือ เออ เดี๋ยวนะ <laughs> รู้สึกจะ ทำไมครับ เป็น นะครับ ขนาดอย่างนี้นะครับ แค่ อ่า สองจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ สาม มิลลิเมตรนะครับ หนา สาม มิลลิเมตรนะครับ ยาว อ่า สองจุดห้า นิ้วนะครับ นี่นะครับ เราได้แล้ว แล้วผมก็นี่นะครับ ทำให้อีกอันหนึ่งตั้งฉากกันลงมาแบบนี้นะครับ ยาวที่ สอง นิ้วนะครับ ก็เป็น อ่า สาม มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ สอง นิ้ว โอ้ย เอาใหม่ อ่า สอง นิ้วนะครับ แล้วก็ สาม มิลลิเมตร นี่นะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ เราก็นะ เราก็จะทำให้มันเป็นมุมโค้งนิดนึงครับ ผมกด A นะครับ แล้วก็มาคลิกแล้วก็ลากมาให้เป็นเส้นสีชมพูนะครับ แล้วก็ triple click เลยคือคลิกสามครั้งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ แล้วที่เหลือตรงนี้นะครับ มุมนะครับ ที่มันไม่โค้งนะครับ เราก็ลบออกครับ ลบออกครับ ลบออก นี่นะครับ ก็จะได้เป็นเหล็ก เหล็กโค้งนะครับ อ่า เหล็กโค้งแล้วนะครับ แล้วก็หนาที่ สามมิลลิเมตรนะครับ สามมิลลิเมตร คราวนี้ผมก็จะเอาด้านความกว้างออกไปนะครับ ผมคลิกหนึ่งครั้งแล้วกด P นะครับ แล้วก็ push pull นะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วก็โอ้ รู้สึก ลืมครับ เราเนื่องจากว่าเส้นยังไม่ต่อกันนะครับ เราเชื่อมต่อกันก่อนครับ เป็นคำสั่ง weld edge นะครับ นี่นะครับ ต่อกันแล้วนะครับ แล้วก็นะครับ ผมกด P push pull นะครับ นี่นะครับ ดึงมาที่ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ นี่เราก็จะได้เหล็กเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เหล็กเป็นความกว้างเป็นแบบนี้นะครับ มีความหนา สามมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ อ่า มีความยาวสอง แล้วก็สูงสองนะครับ แล้วก็มีความโค้งๆอยู่นี่เป็นเหล็กนะครับ ที่จะทำใบตัดหญ้าหนึ่งข้าง หนึ่ง หนึ่งข้างนะครับ อันนี้เราก็ผมก็จะกรุ๊ปนิดนึงครับ กรุ๊ปนะครับ make group นะครับ เสร็จแล้วก็นะ ก็จะ copy เอานะครับ โดยกด Q นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ หมุนนิดนึงแล้วกด Control นะครับ นี่หมุนนิดนึง โอ้ยจะ อ่ะหมุนผิดที่นะครับ เอาใหม่ครับ นะครับ เราก็ต้องจับกึ่งกลางนะครับ ตรงนี้นะครับ กึ่งกลางอยู่ตรงไหนกด T นะครับ กด T นะครับ นี่นะครับ อ่า นี่เขาอ่าอยู่ที่ประมาณ อ่า กด Q นะครับ นี่ นี่นะครับ ปั๊บ นี่นะครับ ได้สองอัน คราวนี้ไม่ไม่ตรงกันเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเรา move นะครับ กดเลื่อนนะ M move นะครับ แล้วก็ move ตัวนี้มาใส่ปั๊บ นี่นะครับ เราก็จะได้เป็นสองข้างแบบนี้แล้วนะครับ อ่า ง่ายขึ้นแล้วครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ อ่า explode นิดนึงครับ explode ปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อกันนะครับ อ่า แล้วก็ weld edge นิดนึงครับ มีไหม weld edge นี่ นะครับ weld edge นะครับ ก็คือมุมต่างๆให้เชื่อมต่อกัน นะครับ เป็นแบบนี้ เราก็จะเจาะตรงกลางนี้นะครับ เจาะตรงกลางนี้นะครับ โดยใช้นะครับ วงกลมมานะครับ วงกลมก็เป็น C นะครับ กด C นะครับ แล้วก็นะ รัศมีวงกลมอยู่ที่นะครับ <coughs> หกหุนนะครับ หกหุนก็สามส่วนสี่แต่รัศมีต้องเป็นสามส่วนแปด นิ้วนะครับ นี่นะครับ ก็คือ <coughs> เราเจาะตรงกลางเพื่อเป็นรูนะครับ เพื่อเป็นรูสำหรับ ไปใส่กับหัวเครื่องตัดหญ้านะครับ นี่นะครับเราเจาะแล้วนะครับ อันนี้ผมคลิกตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็รู้สึกว่าจะ อยู่บนนี้ไหม นะ รู้สึกว่าจะแบ่งกันนะครับ ผม ลบตรงนี้นิดได้ไหม อ่า ลบสองฝั่งนะครับลบสองฝั่ง อ่าพอดีมีเส้นอยู่นะครับส่วนเส้นเขียวๆนั่นคือแกนนะครับแกนเขียวนะครับ แกนเขียวนี่นี่เชื่อมต่อกันแล้วนะพีผู้นะครับแล้วก็ดันเข้าไป อ่า เออนะครับ เอาใหม่นะครับ รู้สึกจะดันไม่ได้นะครับ <coughs> ลองอีกทีดิ อ่า smooth area นะครับ เราก็ไม่เป็นไรลบทิ้ง นี่ กดลบเฉลยนะครับ นี่อ้าว อ้าว ไม่ทะลุนะครับ เอาคืนมา ผมลบลบเส้นนี้ทิ้งแล้ววาดใหม่ครับ กด C นะครับแล้วก็ชี้ตรงกลางนะครับ ไปที่สามส่วนแปดนิ้วนะครับนะก็คือหกหุนรัศมีหกหุนนะครับแต่เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือสาม ส่วนสี่นะครับ ผมกด P โอ้ไม่ได้อีกครับ ไม่ได้อีกครับ ก็ไม่เป็นไรใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือเรานะ เราก็วาดนะครับ วาด อ่า นี่นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ผมไปดูที่ side view นะครับ left นะครับ ด้านข้างนะครับนี่นะ ด้านข้างแบบนี้นะครับ ด้านข้างแบบนี้ แล้วผมก็นะครับ กด C นะครับ นะครับแล้วก็พิมพ์สามส่วนแปดนิ้วนะครับ จากนั้นผมกด P ตรงนี้แล้วก็ดึง นี่ นะครับอ่าเอาเข้าไม่ได้ก็ดึงออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาขยับมาไว้ตรงกลางนิดนึงนะครับ นี่ขยับมาไว้ตรงกลาง อ๋อ M นะครับ นี่นะครับอ่าตรงกลางหรือยัง M นะครับ นี่น่าจะกลางแล้วนะครับ M ลงมานิดนึงครับ อ่า นี่ครับ กลางแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็ make group นะครับ make group เข้าไปนะครับ แล้วก็คราวนี้ผมจะทิ่มเข้าไปนะครับ โดยใช้ตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เอานะครับ นี่นะครับ <laughs> รู้สึกจะไม่ได้อีก ยากเหมือนกันนะ โอ้ นะครับ เราลบทิ้งไปก่อน อ๋อ มันเป็นคนละชิ้นคนละชิ้นอยู่นะครับ งั้นผมก็เอาวาดใหม่นะครับ วาดใหม่ นี่นะครับ วาดใหม่นะครับ วาดใหม่ เอา นะ วาดวงกลมนะครับ ที่ สามต่อแปดนิ้วนะครับ แล้วก็นี่นะครับ กด P นะครับ ดึงออกมานะครับ หนึ่งนิ้วนะครับ อ่า จะมีสองชิ้นอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้ผม make group นิดหนึ่งครับ นี่นะครับ แล้วผมก็ หมุนตัวนี้ให้ตั้งฉากนะครับ หมุนตัวนี้ให้ตั้งฉาก โดยกด Q นะครับ คลิกลงไปหนึ่งครั้ง เอาใหม่ <laughs> กด Q นะครับ อ่า นี่นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็คลิกนะครับ แล้วก็หมุนมาที่ เก้าสิบ องศานะครับ อ่า ลบ เก้าสิบ องศานะครับ นี่นะ ได้แล้วนะ เราก็จะได้ อ่า เหล็กสองอันนะครับ เหล็กสองอันนะ ที่อยู่อย่างนี้กันนะครับ ผมก็จะ move ตัวนี้มานะครับ M นะครับ กด M แล้วก็ move มาเลยครับ เอามาไว้ข้างบนนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จากนั้นผมก็นะ เอา move มาใส่แกนนิดนึงนี่ นะครับ แล้วก็เอา move มานะครับ อ่า นะครับ ก็น่าจะอยู่ นี่เอาเลื่อนลงมาอีกนะ M นะครับ นี่ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอานี้ทิ่มเข้าไปนะครับ รู้สึกจะทิ่มไม่ได้ <laughs> ตัวนี้ไม่ใช่ solid นะครับ ไม่ใช่ อ่า เป็นเหล็กก้อนนั่นเอง แสดงว่ามีปัญหาอยู่ ที่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ผม อ่า โอ้ มันมีความ นี่นะครับ มีเส้นนี้แปลกๆอยู่นะครับ เส้นนี้แปลกๆอยู่นะครับ ไม่เป็นไรผมเอา ลองดูแบบนี้ดูครับ นี่ โอ้ย ยากจัง อ๋อ มันเป็น smooth surface นะครับ พอดีมีความโค้งตรงนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้นะครับ ไม่ ไม่ได้ ไม่เป็นไรเราก็นี่นะครับ ออกนะครับ เราก็แค่วาดไปเฉยๆนะครับ แล้วเราแค่ก็ให้รู้ว่าเจาะรูแล้วกันครับ ผมแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้นะครับ นะครับนี่นะครับ ภาพ สามต่อแปดนี่นะครับ เรียบร้อยครับ ก็ให้รู้ว่ามีรูตรงนี้นะครับ จากนั้นเราได้แล้วนะครับ เราก็จะไปปริ้นออกนะครับ ก่อนปริ้นออกนี่เราน่าจะลองดูตัดมุมมันนิดนึงครับ ว่าตัดมุมได้ไหมนะครับ A นะครับ อืมเมื่ออ๋อมันมีมุมโค้งตรงนี้ด้วยนะครับ <laughs> มีความโค้งตรงนี้นะ เราก็จะตัดมุมนะครับ ตัดมุมนิดนึงนะครับ เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็คือมุมนี้นะครับ ตัดมุมตรงข้ามนะครับ นี่นะครับ เอาไว้ตัดนะครับ ให้ให้เฉียงนิดนึงเวลาหมุนนะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะครับ จากนั้นผมก็จะ unfurl นะครับ แล้วก็สั่ง print นะครับ แล้วก็ไปทำกันครับ แล้วเราอยู่ exit ออกนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ลองหมุนดูครับ เข้ามาที่ scene นะครับ scene แล้วก็บวกนะครับ เขาบอกให้ save ก่อนครับ save ก่อน save ก่อน save นะครับ save เลยนะครับ เสร็จแล้วก็นะ นี่นะครับ แล้วก็หมุนไปนะครับ scene ที่สองก็หมุนไป นะครับ แล้วก็บวกเข้าไปนะครับ scene ที่สาม บวกเข้าไป scene ที่สี่ นี่นะครับ อัปเดต เสร็จแล้วเราลอง preview ดูครับ นี่นะครับ เราลอง play เลยครับ play animation นะครับ นี่นะครับเป็น ใบ เกลี่ยนะครับ ใบเกลี่ยดินของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยครับ